นานอุ้มหน่อยตัวเล็กอุ้มหน่อยอุ้มหน่อย นะไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้นะตามกำลังศรัทธาก็มี100 บาทก็ได้ นะถ้าตามกำลังศรัทธาก็ที่หนึ่ง ถ้าแบบมีราคาถามว่าทำไมต้องมีราคาการมีราคานั้นก็จะมีเทียนมงคลสีแดง เนี่ยแล้วก็มีมาลัยแดงแล้วก็ยังมีเลขอภิมหามงคลอีก
คนเยอะมาก
เนี่ยอันนี้ก็ต้องสั่งต้องซื้อมาทางนั้น
วันนี้
เพราะฉะนั้นก็จะมีราคานิดนึง แต่ส่วนกำลังศรัทธาก็ได้เนาะ ก็มีมาลัยมีธูปมีแผ่นทองให้
ขอบพระคุณท่านนะครับ พนมมือ กราบตาอธิษฐาน ขอพรจากองค์พระมหาเศรษฐี เราไหว้ถือว่าอนุญาต ว่านะโมสามจบพร้อมกันนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ว่าตามออกเสียงนะครับนะโร โหตุสัมภโว จงลงมา บังเกิดเป็นนะ นะมาดับทุกข์ นะมาดับโศก นะมาดับโรค นะมาดับภัย นะมา ดับอันตรายอันใด ให้ทั่วทั้งโลกา นะมาดับทุกข์ทางกาย นะมาดับทุกข์ทางวาจา นะมาดับทุกข์ทางใจ นะมาดับทุกข์ภายนอก นะมาดับทุกข์ภายใน นะมาดับทุกข์ข้างขึ้น นะมาดับทุกข์ข้างแรม นะมาดับทุกวัน นะมาดับทุกเดือน นะมาดับทุกปี สิ่งใดๆที่ไม่ดี ให้มันดับไปทันที พุทธังปัดทุกข์ ธัมมังปัดโศก สังฆังปัดโลก คุณบิดามารดา จงปัดภัย คุณครูบาอาจารย์ จงปัดเสนียดจัญไร หายไปทันที ด้วยบารมี นะโมพุทธายะ มนุษย์ทั้งหลาย ที่คิดร้ายต่อข้า ให้มันอนัตตาสูญเปล่า อมนุษย์ทั้งหลาย ที่คิดร้ายต่อข้า